วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ BYD Dolphin แล้วก็ในวิดีโอนี้เราจะเช็คดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนนะครับ เราจะเอากล่องกล้วยยัดใส่ในรถนะครับ คุณก็รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมดูเหมือนกับว่าตัวใหญ่มากแล้วนะ ไม่ได้ผมไม่ได้สูงนะครับ แค่ 173เซนติเมตรแต่ว่ารถมันก็ไม่ได้จะใหญ่นะ เล็กกว่า Atto 3แน่นอน แต่ว่าถ้าเทียบกับคันอื่นที่เมืองไทยเหรอ อาจจะไซส์พอๆกับOra Good Cat มั้ง แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราจะเช็คดูก่อนว่าข้างหน้ามีที่ไหม โอเค ดูนะข้างหน้าโอ้โหจริงๆมันมีที่เยอะนะเนี่ย ฮะ ถ้าเขาพยายามขยับของอะไรนิดหน่อย แล้วก็ทำ frunk มันก็อาจจะใส่ กล่องกล้วยได้อันหนึ่งนะมั้งเนี่ยมันเนี่ยผมเอาแขนเข้าไปในนี้ได้แล้วนะเนี่ย แต่ว่าเหมือนกับว่าคนจีนนี่เขาก็ไม่แคร์จะทำ frunk นะ เพราะมันสะดวกนะถ้ามี frunk ข้างหน้าเราจะได้เอาสายชาร์จอะไรไว้ในนี้ได้ มันจะได้ไม่จมอยู่ข้างหลังนะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับไม่มีมอเตอร์เราต้องเปิดเองนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีฝา แล้วเราเปิดฝานี่ครับ ก็มีที่เยอะมากแล้วนะอู้ รถมันก็สั้นก็แปลว่ามันไม่ใช่จะมีที่เยอะในท้ายหลังนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเปิดได้โล่งดีนะเนี่ย ฝาเมื่อกี้มันอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ เราก็เปิดแล้วก็กลายเป็น ที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีฝาอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีฝาอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้มีของ ฉุกเฉิน เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมมันอยู่ในพลาสติกอ่ะ มันก็ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ โอเค เอาไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ปิด ปิดอย่างนี้ อ่ะแล้วก็แต่ว่าอันนี้ฝานี่มันออกไม่ได้ โอเค ก็ให้มันอยู่นั่นแหละ แล้วก็ ต้องเช็คดูนะว่า เราเอนหรือว่าเอาเบาะขึ้นนิดหน่อยได้ไหมหรือว่ามันเป็นยังไงอ่ะ มันมีหลาย step ไหม อ๋อโอเค step เดียวนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เราใส่ได้กี่กล่องนะหนึ่ง สองสาม สี่ห้า เอาเอาเอาเอ้ย ใครจะขโมยรถ <laughs> ตกใจหมดเลย สะดุ้งหมดโอเคมันโอเค ห้ากล่อง โอเค ก็ยังดีกว่าบางคันที่เป็น luxury BM นะ <laughs> แล้วเหมือนทุกทีเราก็จะพยายามยัดใส่มากสุดนะครับ คุณก็เคยเห็นอย่างนี้นะ layout นี้นะมัน work ดีสุดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรถคันไหนแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็BYD Dolphin นี่มันก็มี glass roof นะแล้วก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ได้มากสุดนะครับ Okay, as usual, we're gonna turn up the pitch, but we will count in Thai.
หนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17.
18 19 20 ว้าว20 กล่องนะครับ ก็ดีเท่า ZSEV กับ MG4 นะครับ ZSEV ท้ายหลังมันใหญ่กว่า อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ เพราะว่า ZSEV มันใหญ่กว่าคันนี้ทำไมมันใส่ได้เยอะอ่ะ งงเลยนี่ หรือว่าเราเริ่มยัดใส่ดีขึ้นเก่งขึ้น <laughs> หรือว่าทุกครั้งตอนเรา ยัดกล่องใส่ในรถ มันจะกลายเป็นกล่องทุกอันมันจะเริ่มหดหดนิดหน่อย <laughs> เออมันไม่ใช่ อันนี้มันไม่ได้นะครับ บอลบอกนี่มันแข็งแรงมากนะ เราพับไม่ได้เพราะมันทำให้มันหดไม่ได้นะครับ ก็ เออ ผมไม่เข้าใจนะ แต่ว่าโอเค ตอนนี้เราก็ได้ test ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ผมก็ว่าโอเค ดีนะ คุณก็ไม่ต้องซื้อ Atto 3ก็ได้นะครับ ถ้าคุณต้องการรถเล็กกว่านี้ แต่ว่ามันยังมีที่โอเค ก็ซื้อ Dolphin แล้วนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ